โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเว็บ AW8 นะทุกคน วันนี้เรามากับทุนที่ 3,000 นะทุกคน เราจะเล่น bet เป็นที่ 30 นะทุกคน หมุน auto ไปเลยครับทุกคนครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม โอ้โห สีแดงหิมะสีแดงมาทุกคน มาสีเหลืองทุกคน ตอนนี้เราได้มาที่100กว่านะทุกคน สีฟ้ามาทุกคน200แล้วทุกคน โอ้โหลุงแซนต้าก็มานะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปครับผม โอ้ไปเรื่อยๆนะครับผม มาทุกคน โอ้สีฟ้ามาทุกคน ตอนนี้ยังไม่เท่าทุนนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ยังขาดอยู่นะทุกคน แต่เราจะหมุนต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้สีเขียวมา โอ้โห ลุงแซนต้ามาครับผม ให้วันที่100กว่าบาทนะครับผม มาอีกแล้วครับผม โอ้โหมาเรื่อยๆนะครับผมทุกคน นี่ โอ้200แล้วครับตอนนี้ นี่ทุกคน โอ้หมุน เวลหนึ่งอ๋อ เหมือนจะคล้ายๆ free spin นะทุกคน หมุนไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็มาที่200กว่าบาทนะครับผม สีเหลืองมาครับผม ไปเรื่อยนะครับผม สีแดงทุกคน เฮ้ย สีเขียวทุกคน โอ้โห 3,000 กว่านะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ 3,000 กว่าทุกคน โอ้โห โอเคทุกคน เราพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน เราได้กำไรมาที่ 3,003 บาท 3,300 นะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน